สวัสดีค่ะ ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะคะ คลิปที่แล้วพี่พาไปเพาะถั่วงอกปลอดสารพิษกันมาจ้า อันนี้คือถั่วงอกที่ไปเพาะมานะคะ เพาะแบบง่ายๆนะคะ เพื่อนๆสามารถเพาะเองได้ที่บ้านวิธีการก็อยู่ในคลิปที่ผ่านมานะคะ สามารถกดดูได้เลย ในส่วนของเมนูที่จะชวนเพื่อนๆทำในวันนี้นะคะ ก็เป็นนี่ค่ะถั่วงอกผัดใส่เลือดหมูของเราวัตถุดิบก็คือเลือดหมูจ้า ต่อไปก็จะเป็นขิงแล้วก็กระเทียมนะคะ บ้านไหนไม่ชอบทานขิงก็ไม่ต้องใส่ไม่เป็นไรจ้า ต่อมาเป็นส่วนของเกลือและผงชูรสนิดหน่อยนะคะ บางบ้านอาจจะเติมน้ำตาลไปได้นะคะ ซอสสำหรับผัดแล้วก็ต้นหอมจ้า ไปค่ะ ถ้านั้นเราไปลงมือทำกันเลยค่ะขั้นแรกให้เพื่อนๆหั่นเลือดหมูนะคะ ความหนาบางก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ เอาตามใจชอบเพื่อนๆได้เลย แต่มีข้อแนะนำอยู่นิดนึงว่าอย่าหั่นให้บางเกินไปนะคะ เวลาเราไปผัดเดี๋ยวเขาจะเละง่ายจ้า หั่นไปเลยนะคะ วิธีการซื้อเลือดหมูก็แนะนำว่าให้ใช้เลือดหมูที่สดใหม่สะอาดอยู่นะคะ จะทำให้เมนูนี้มีความอร่อยยิ่งขึ้น เสร็จแล้วเราตั้งกระทะใส่น้ำมันไปนะคะ แล้วก็ที่สำคัญต้องขอโทษด้วยนะคะ ลืมกดถ่ายตอนผัดกระเทียมกับขิงให้หอม พอดีเมนูนี้ต้องใช้ไฟแรงมากค่ะ จึงจะออกมาอร่อย แม่ครัวเผลอไปนิดนึงขอโทษด้วยนะคะ ข้ามมาที่ขั้นตอนนำเลือดหมูใส่ลงไปผัดนะคะ รีบผัดนะคะ ไม่นั้นเลือดหมูของเราจะไหม้แต่ความร้อนของไฟสำคัญนะคะ ในการผัดใช้ไฟแรงเลยจ้า เสร็จแล้วเลือดหมูของเราสุกประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ใส่ถั่วงอกลงไปแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของระดับความสุกของถั่วงอกนั้น ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละบ้านได้เลยค่ะ บางบ้านอาจจะชอบถั่วงอกที่เปื่อยนิดนึงก็สามารถผัดต่อไปได้นะคะ ส่วนบ้านไหนชอบให้ถั่วงอกสุกแค่สลดเหมือนที่บ้านพี่เราก็ไม่ต้องผัดนานเกินไปนะคะ นี่ค่ะ ผัดพอประมาณนี้เราก็สามารถปรุงรสเมนูนี้ได้เลย เรานำส่วนประกอบที่เราเตรียมไว้ในการปรุงรสนี้ค่ะ เป็นซอสสำหรับผัด เกลือและผงชูรสบ้านไหนอาจจะตัดรสด้วยน้ำตาลเพิ่มได้นะคะ แล้วก็ตามไปด้วยต้นหอมจ้า ต่อจากนั้นเราก็ผัดทุกอย่างคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ นี่ค่ะ ถั่วงอกของเราเริ่มสุกได้ที่แล้วนะคะ ถ้าบ้านไหนชอบให้ถั่วงอกสลดกว่านี้ก็ผัดต่อไปได้นะคะ ของพี่ขนาดนี้เป็นที่พอใจแล้วจ้า ถ้านั้นขออนุญาตยกลงจากเตาเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เอาจานมาตักเสิร์ฟกันเลยค่ะ ง่ายๆนะคะกับเมนูถั่วงอกผัดใส่เลือดหมูนะคะ พี่ๆน้องๆลองเพาะถั่วงอกแล้วมาทำเมนูนี้ทานกันดูนะคะ เป็นเมนูที่ง่ายๆนะคะ แล้วก็ได้สุขภาพไปในตัวด้วย นี่ค่ะ น่าทานมากๆเลยค่ะพี่น้องค่ะ เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีกับเมนูนี้นะคะ ถ้านั้นวันนี้ พี่ก็คงต้องขอตัวลากันไปอีกเช่นเคยนะคะ พบกันใหม่กับเมนูหน้านะคะ เมนูหน้าจะมีเมนูอะไรมาฝากกันอีกนั้น ฝากกดติดตามกดเป็นกำลังใจกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาแล้ว สวัสดีค่ะ